อุ๊งอิ๊ง บุกบ้านริมคลอง เคลียร์ใจเฉลิมวัน ร่วมเฟรมยิ้มสุขสยบรอยร้าว จากกรณีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่า ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ตัดขาดครอบครัวชินวัตรทำให้หลายฝ่ายจับตาไปที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ว่าจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางใดหากเป็นเรื่องจริง ล่าสุดในวันอยู่บำรุง อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย และลูกชายของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้โพสต์ภาพตัวเองและคุณพ่อพร้อมกับนายอัชวินอยู่บำรุง หรือกาโมลูกชาย ซึ่งในภาพก็มีนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมเฟรมอยู่ด้วย โดยภาพดังกล่าวถ่ายที่บ้านพักของร้อยตำรวจเอกเฉลิมและนายวันที่ย่านบางบอนกรุงเทพทางวันอยู่บำรุงยังเขียนข้อความระบุแคปชั่นด้วยว่าอยู่บำรุงครอบครัวเพื่อไทย ครอบครัวใจถึงพึ่งได้ จากนั้นนางสาวแพทองธารก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ภาพดังกล่าวด้วยว่าดีใจได้เจอลุงเลิมค่ะ ขณะที่นางสาวชยิกาวงศ์นภาจันทร์ลูกสาวของนางเยาวเรศชินวัตรน้องสาวนายทักษิณชินวัตรได้ใช้เฟซบุ๊กในชื่อแซนวงศ์นภาจันทร์เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า1ภาพกับล้านความปลาบปลื้มใจ